กับของมหาลัย
เยี่ยมช้างสูงอายุ
แล้วก็ที่ทางเหนือก็จะมี
ต้นรุ่นนี้เป็นคุณยายอายุแปดสิบปีนะคะ คุณยายเขาชื่ออะไรนะลูก
ดาวเรืองค่ะ
คุณยายดาวเรือง <laughs> คุณยายดาวเรืองนะคะ อันนี้
อันนี้คุณน้า
อายุแปดสิบ
อันนี้คุณน้าอายุห้าสิบ
ป้าห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
โอ้อายุห้าสิบห้าชื่ออะไรนะบันอะไรหยงนะลูก
ไม่มีค่ะ
หนูก็ฮะ
ทางยม
พันยง
พังยม
ชื่อยมเฉยๆค่ะ
อ๋อ อีก
ครั้งนี้เป็นคำคำสรรพนามเรียก
เขาป่วยเป็นอะไรลูก
ใช่
นี่ไง คุณยายดาวเรืองอยู่นี่
บางเชือกค่ะ ตัวที่เป็นแม่
คุณยายดาวเรือง อายุแปดสิบปี นี่คุณยายพังยมเขาป่วยเป็นอะไรลูก ฮะ ตา ตาเป็นอะไรลูก ตาเป็นต้อ อายุแปดอายุสี่สิบ กว่า โอ้มาเยี่ยมคุณยายกับน้องพังยมนะคะ อายุแปดสิบ อ่าให้หายหายป่วยไวๆนะคุณยายแข็งแรงนะยาย ยายจ๋ายาย ยายยายชื่ออะไรดาวเรือง ยายดาวเรืองแข็งแรงนะจ๊ะ อ่าน้อง น้อง พัง ยม พังยม แข็งแรงแข็งแรงนะจ๊ะ อ่ามาเยี่ยมวันนี้มาเยี่ยมบริจาคค่ายาให้ช้างด้วยเนาะเอาละ หายป่วยเร็วๆสุขภาพแข็งแรงจ้า